อืม มา ขอห้าร้อยไป ขอห้าร้อยไปเพื่อนไป เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม อีกแล้วเองอยู่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี ทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สามไปด้วยแล้วกันทุกคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปไว้ด้วยนะครับผมอีกหนึ่งอย่างครับเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ทุกคนเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังพังพินาศเราก็จะแชร์กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องพลาดพลังไปเล่นเกมนั้นในช่วงเวลานั้นครับผม มาครับเดี๋ยวเฮียพาไปดูกลุ่ม Lucky Time กันนะครับนี่คือกลุ่ม Lucky Time เฮียนะครับก็มีคน มีเพื่อนๆเราถามเกมวัวมานะครับก็อดใจรอสักครู่นะครับเกมต่อไปน่าจะน่าจะเป็นเกมวัวนะครับ ก็วันนี้แจ้งมาจองเข้าไปครับมาจองวันนี้ไหลสวยจัดนะครับสำหรับใครที่กำลังหากลุ่ม Lucky Time เข้าร่วมหรือว่าอยากเข้าร่วมกลุ่ม Lucky Time เดียวกับเฮียก็สามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าร่วมนะทุกคนมาครับกลับมาอยู่กับแปะของเราจัดไปก่อนสโลแกนชอบไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป V สามนั่นเองทุกคนไปดอกแรกหนึ่งร้อยห้าสิบ let's go วันนี้มาเล่นไม้ save save ทุนดีกว่าทุกคนไม้ save ทุนนะครับ ไม้ safe zone หรือเปล่าจะเป็นไม้ safe zone ให้เราได้หรือเปล่านะครับสำหรับสูตรสิบคูณสิบสองนะครับ จะเป็นไม้ safe zone ให้เราได้หรือเปล่านะครับ โอเคอีกทีหนึ่งเพื่อนโอเค are you ready เออก็แค่นั้นสิบคูณสิบสองไป let's go เอ๊ะ อืม อือหือว้าวไอเปะมาว้าวบ่อนี้วันนี้ ปาทัดไปก่อนคิวแถวแรกมา เออก็แค่นะ เออก็แค่นะ เออยัง <laughs> เอเต็มระบบไปครับ ไหลต่อไปเพื่อนสิบแถวแรกไม่มานะทุกคนนะ อืม อืมอย่าเพิ่งว้าวปาทัด อูสิบอีกแล้ววันนี้สิบชอบออกลงยังวะ เอออย่าเพิ่งว้าว เออ ว้าวเลือด น่าเกลียดป้ายบางที่ไอ้เป๊ะ น่าเกลียดน่าเกลียดไปเลย ไม่เป็นไรทุกคนถือว่าเป็นการเข้า scatter รอบแรกนะครับถือว่าให้อภัยกันได้ไหม ถือว่ายังให้อภัยกันได้นะครับ ถ้าข้างนอกไม่ตกดำเลยแล้วข้างในก็ไม่ยอมจ่ายเลยนะครับเฮียบอกตรงนี้เลยว่าสู้ให้ตายก็ไม่ชนะนะครับ เฮียบอกตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ สู้ให้ตายก็ไม่ชนะนะทุกคนนะสำหรับไอแปะถ้าเกิดมันไม่จ่ายข้างในก็คือมันก็จะไม่จ่ายยาวๆนะครับสำหรับวันนี้นะ อืม อืมจ่ายเจไปก่อนสิบมาไหมมึงชอบมาไม่ใช่เหรอเออมาสักทีเคแถวสอง ไอ เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเว้ยขอร้องละ สองไม้ติดขาดทุนก็ไม่ใช่แล้ว อืมดูมันทำ เคไป เออเฮ้อเยี่ยมเลย very good จริงๆ เค ปาทัดจ่ายตัวแพงๆกูหน่อยเถอะกูขอร้องมึงจ่ายแต่ตัวอักษรเนี่ยแปะเอ้ย เฮ้ยจิตใจมึงทำด้วยอะไรเนี่ยเฮ้ย เจ สิบแถวแรกไหมล่ะเพื่อนอืม ดูมันทำกับเฮียทุกคน อ่ะเคมาอยู่โอเค ถือว่าไม้นี้ไม่ขาดทุนนะจัดมาก้อนโตเจ็ดสิบห้าบาทครับไม้นี้ไม่ขาดทุนก็โอเคละ อืมชิงฉับเต็มระบบไปซองแดงต่อไหมอื กลับมาคืนทุน comeback is real จัดไปรางวัลก็ตัวระดับซูเปอร์หนึ่ง ร้อยหกสิบสองบาทเอ้ยมันต้องมีจ่ายอย่างนี้หน่อยดิว่าเพื่อน เออก็แค่นั้นก็แค่นั้นก็แค่นั้นพอ เออให้มันมีแบบช็อตตื่นเต้นบ้างนะเพื่อนนะไม้ safe ที่สุดแล้วนะครับสำหรับวงล้อสิบ คูณสิบสองนะทุกคนเป็นมาเป็นวงล้อที่ safe ที่สุดแล้วนะครับ น่าเล่นนะเฮียบอกเลยนะครับเป็น วงล้อที่ safe ที่สุดสำหรับอ่าทุนน้อยนะครับ safe มาก safe มากนะครับ ดูดคืนแล้วบอก มึงจะดูดคืนกูแล้วล่ะเพื่อน แต่ถ้าเกิดมาสิบคูณแปดเฮียต้องขออนุญาต ข้ามไปสิบคูณยี่สิบนะเฮียจะหมุนตันด้านล่างนะครับ จะหมุนตันวันนี้จะหมุนตันด้านล่างเฉพาะเวลามาสิบคูณแปดนะครับผม ก็คือ scatter มาห้าตัวนั่นแหละนะ โอเคไป อืม ช่วยจ่ายหน่อย ช่วยจ่ายเอาเลิกเอาชัยหน่อยเพื่อน อืมอย่างนั้นแหละเอมาแถวแรก เฮ้ย แต่ดอกแรกเปิดมาจ่ายก็ถือว่าอ่าถือว่าโอเคนะทุกคนนะ อืมเคเต็มระบบกับคิวปาทัสแถวแรกเจแถวสอง คิวแถวสามโอตัวจ่ายเยอะแยะโอ้ไม่จ่ายสักตัว ตัวจ่ายกูเยอะแยะมึงไม่คิดจะจ่ายกูหน่อยเหรอเฮ้ยเพื่อน เกินไป อือหือ อือหือว้าวแล้วล่ะ หัวกระบาลจะปวด โอ้โหดูมันว่าวทุกคน โอ้โห ชิงฉับจ่ายมาแล้วก็หมดแล้วล่ะ ขาดทุน หมดอารมณ์จะพูดกับมันจริงๆเลย มาสิบคูณแปดมาดูกันว่าจะถึงถึงคูณยี่สิบได้หรือเปล่านะครับทุกคนมาดูกันเลยมา อือหือวิ่งอย่างนี้วิ่งอย่างนี้อือหือจริงๆเข้าสู่หน่วงได้เลยนะครับมันหน่วงอย่างนี้นะ โอเคนิ่งอยู่ ไปไปต่อเพื่อนไปต่อขอร้อง ขอร้อง สู้ยากจริงๆนะทุกคน เออ โอเค ไปอีกทีนึง โอ้โหมึงแกว่งได้น่าเกลียดจริงๆเพื่อนกูกูขอพูดนะ แกว่งได้น่าเกลียดไปบางทีอ่ะ อันนี้มันตกดำสองรอบนะทุกคนมาหมุน มาหมุนหารายจ่ายนะครับโอ้โหน่วงอย่างนี้คือ ลางไม่ดีละเฮียบอกเลยว่า ถ้าเกมค้างอย่างนี้คือลางไม่ดีแล้วทุกคน ลางไม่ดีอย่างยิ่งเลย อืมดูมัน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  ไป มึงให้กูเล่นเถอะกูขอร้อง อ่า เออ ไอ้แปะไอ้เว้น ยิ่งเล่นยิ่งเจ๊งยังไงไม่รู้นะทุกคนอะไรแปะ อีกทีเพื่อน ประทัดอ่าเอซะเยี่ยม อืม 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 โอ้ยดอกนี้ได้เล่นอะไรบ้าง อืมชิงฉับแถวสามมาเถอะ ชิงฉับแถวสามมาเถอะเออ เออ โอ้ หมดกันชีวิต อืม อืม ให้ตายยังไงก็มันก็ไม่จ่ายครับวันนี้ให้เล่นยังไงก็ไม่ชนะนะทุกคนถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเฮียบอกเลยว่าเล่นยังไงให้ตายยังไงก็ไม่ชนะมันนะ อืม ขนาดไม้ safe zone นะครับ safe แบบ safe มากครับเป็นไม้ที่แบบ safe ที่สุดแล้วแต่ข้างในไม่จ่ายทุกคนให้ตายยังไงก็ไม่ชนะนะครับสำหรับวันนี้นะเฮียบอกไว้ก่อนนะครับ กูหมุนคูณยี่สิบแม่งเลยแล้วกันมาไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับทุกคน ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเฮียบอกเลยนะครับ ไม่มีอะไรจะเสียไปกันต่อครับ เออไป ไหนๆก็ไหนๆแล้วให้เล่นเถอะ นึกว่าจะมาให้เล่นซะแล้วไปมาดูกันสิบคูณยี่สิบวันนี้จะช่วยเราปาชัยพิชิตชัยได้หรือเปล่าทุกคน ซองแดงไปก่อนยิงจับแถวแรก ไม่มี อืม อืมเคมาเจโอเคสวยเพื่อนเออขอมีดอกอย่างนี้หน่อยเถอะชิงฉับมาด้วยแถวแรกมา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  ไม่ให้ อือ อืม มา ขอห้าร้อยไป ขอห้าร้อยไปเพื่อนไป จัดไปรางวัลก็ตัวระดับซุปเปอร์สามร้อยแปดสิบห้าบาทอ่ะไป อืมเริ่มมีหวังแต่ก็ดับฝันกูเลยหรือเปล่าเนี่ยอืม A J มา J เต็มระบบแถวสอง ปาบูไป J เต็มระบบเออ อึ๊บอืมไหลให้อีกสักหน่อยก็ไม่ได้ จัดไปอีกเมกะร้อยเก้าสิบอ่ะไปกันต่อครับพี่น้อง อืมอย่าเพิ่งว่าขอร้องละ โอเค เออจ่ายกูก่อนสิบแถวแรกปาทัดแถวสาม ปาทัดแถวสามขอร้องมาหน่อย อือไม่ให้ โอ้ยอย่าเพิ่งว้าวขออีกสองร้อยเพื่อนขออีกสองร้อยสองร้อยสุดท้ายพอเลย เจ โอ้ยดับฝันกูแล้วอย่างนี้ทุกคน แต่ก็ comeback กลับมาที่แปดร้อยนะครับ เนี่ยขอเสี่ยง อีกสักรอบแล้วกัน อีกสักรอบแล้วกันครับ อืม อืม อืมไปไปตู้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  เมาส์อย่าได้ขยับให้อยู่ที่เก่าย้ำย้ำไปเมาส์อย่าได้ขยับให้อยู่ที่เก่าย้ำย้ำไป ย้ำย้ำไปเพื่อนย้ำย้ำไป อย่าตกดำนะโอ้ รอดอยู่ขอบนขอทีหนึ่งขอบนขอทีหนึ่งขอร้องละขอร้องขอร้องจากใจจริงโอ้หน่วงขนาดนี้กูว่าแตกอุ้ยรอดให้เล่นครับมา ใต้รู้ละสิบคูณยี่สิบมาทุกคนมา สิบคูณยี่สิบครับมา มาขอเหนื่อยหน่อยอร่อยแน่หน่อยป่ะ อย่าบูเวาเลยขอร้อง A แถวแรกเออ K แถวแรกมา อืมมึงลงผิดที่เพื่อน <laughs> เอ็งลงผิดที่ จัดมาก่อนร้อยหกสิบห้าบาท จ่ายหน่อยเออเคไปก่อนคิวแถวแรก เออวายมาได้เล่นบอ ได้เล่นบอขอเล่นหน่อยวายอ่ะไม่ได้เล่นชัวร์กูว่าแล้วแต่ละตัว อุ้ยเพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ้ยเออปาทัดมา แต่ละดอกว่าจะจ่ายนี่ยากเย็นแสนเข็ญจริงๆนะทุกคนครับ จัดมาก็ตัวร้อยยี่สิบนะครับ เจเต็มระบบไปกัน ไหลเคต่อสวยๆเออมันต้องมีดัดช็อตอย่างนี้บ้าง มันต้องมีโอ้ยเก้าเก้าเก้าเลขสวยเหลือเกิน เลขสวยแต่อย่าเพิ่งหยุดจ่าย อ่าสิบเต็มระบบ อุ้ยเคมาไม่ถึงโอ้ยแต่ยังได้เล่นอยู่ครับ อ่าปาบูชิงฉับแถวแรกไม่มี อ่า ออกแล้วมันขออีกสี่ร้อยได้ไหมขออีกสี่ร้อยขอจากใจจริงเลยอ่ะจัดมาร้อยห้าสิบทุกคน อืม โอเคไม่ให้กูก็ไม่เล่นกำไรร้อยเดียวก็เอาทุกคนดีกว่าไม่มีกำไรนะครับ จัดมาห้าร้อยห้าสิบห้าบาทหัวเราะเยาะใส่กูด้วย โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปที่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี ทุกคนก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากพอสมควรนะครับสำหรับวันนี้นะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป วี สามด้วยแล้วกันทุกคนก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเว้ยเจอกันใหม่ วัยรุ่น